สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอข้อมูลตัวละครจากเกม Lord of Nazarick เกมลิขสิทธิ์แท้จากอนิเมะ Overlord กันนะครับ โดยในคลิปนี้ก็เป็นข้อมูลของตัวละคร Momon Class Ranger กันนะครับ ซึ่งหากคุณผู้ชมนะครับดูคลิปนี้แล้วถูกใจ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่สกิลแรกที่มีชื่อว่า Phantom Flash โมมอนจะพุ่งตัวไปโจมตีศัตรู1คน สร้าง damage ที่เท่ากับ 100% ของพลังโจมตี และหลังจากอัพเลเวลของสกิล ความสามารถจะเป็นดังต่อไปนี้ครับ เลเวลที่ 2 ความเสียหายที่สร้างขึ้นจะเพิ่มเป็น 105% เลเวลที่ 3 ความเสียหายที่สร้างขึ้นจะเพิ่มเป็น 110% เลเวลที่ 4 ความเสียหายที่สร้างขึ้นจะเพิ่มเป็น 115% และแปลง 60% ของ damage ไปเป็นพลังชีวิตของตนเอง เลเวลที่ 5 ความเสียหายที่สร้างขึ้นจะเพิ่มเป็น 120% ครับ สกิลต่อไปเป็นสกิล passive ที่มีชื่อว่า No Retreat เมื่อโมมอนได้รับ damage แบบรุนแรง damage นี้จะไม่มีผล จากนั้นโมมอนจะได้รับ buff No Retreat เป็นเวลา1 turn แต่ความสามารถนี้นั้นมี cooldown 6 turn ส่วน buff No Retreat เป็น buff ที่ไม่สามารถลบล้างได้ และค่า speed ของผู้สวมใส่จะลดลง 50% แต่ก็จะได้รับความต้านทาน damage ความเสียหายทั้งหมด และ damage ที่ได้รับจะถูกแปลงไปเป็นพลังชีวิต ซึ่งหลังจากอัพเลเวลของสกิล ความสามารถจะเป็นดังต่อไปนี้ครับ เลเวลที่ 2 No Retreat เพิ่มพลังโจมตี 30% และสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% ครับ เลเวลที่ 3 No Retreat จะเพิ่มพลังโจมตี 40% และสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 40% เลเวลที่ 4 No Retreat จะเพิ่มพลังโจมตี 50% และสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 50% ครับ เลเวลที่ 5 เมื่อเข้าสู่สถานะ No Retreat จะชำระล้าง debuff ทั้งหมด และได้รับ buff Debuff Immunity เป็นเวลา 2 turn นอกจากนี้หากเราอัพดาวที่ 4 และ 6 โมมอนก็จะเก่งขึ้น ดาวที่ 4 การ cooldown ของ No Retreat จะลดลง 2 turn หากมีตัวละครบนสนามเสียชีวิต ดาวที่ 6 เมื่อเข้าสู่สถานะ No Retreat จะทำให้ได้รับ buff Soul Walker เป็นเวลา 2 turn และ reset cooldown ของสกิล Ultimate Obliteration of All ส่วน buff Soul Walker เป็น buff ที่ไม่สามารถลบล้างได้ และจะเพิ่มค่า ASR 50% และค่า Critical Rate 30% นอกจากนี้เมื่ออยู่ในสถานะนี้และทำ damage จะมีโอกาส 100% ที่จะทำให้ศัตรูติด debuff Burn เป็นเวลา 2 turn เท่านั้นยังไม่พอ เอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นใน buff Soul Walker จะลบล้างค่า ER ของศัตรู 50% ครับ สกิลต่อไป Dark Flame Chain สกิลนี้มี cooldown 2 turn โมมอนจะจุดไฟแห่งความมืด พร้อมกับพุ่งตัวไปฟาดฟันศัตรู1คน โดยจะใช้ 10% ของพลังชีวิตสูงสุด เพื่อสร้าง damage ที่เท่ากับ 140% ของพลังโจมตี แต่ก่อนที่จะโจมตี โมมอนจะได้รับ buff Soul Walker เป็นเวลา 2 turn ครับ และหลังจากอัพเลเวลของสกิล ความสามารถจะเป็นดังต่อไปนี้นะครับ เลเวลที่ 2 เมื่อเริ่มการต่อสู้จะมอบ buff Soul Walker เป็นเวลา 1 turn เลเวลที่ 3 ความเสียหายที่สร้างขึ้นจะเพิ่มเป็น 154% เลเวลที่ 4 ความเสียหายที่สร้างขึ้นจะเพิ่มเป็น 168% และเลเวลที่ 5 ขณะที่อยู่ใน buff Soul Walker หากเป้าหมายได้รับผลจาก Infernal Flame จะทำการ trigger Infernal Flame 1 ครั้ง สกิลสุดท้ายของโมมอน ซึ่งเป็นสกิล ultimate หรือท่าไม้ตาย Obliteration of All มี cooldown สกิลอยู่ที่ 3 turn โมมอนฟาดฟันดาบยักษ์ ฟาดหน้าศัตรู1คน และจะใช้ 20% ของพลังชีวิตสูงสุด เพื่อสร้าง damage ที่เท่ากับ 200% ของพลังโจมตี และจากการโจมตีจะทำให้เป้าหมายที่ถูกโจมตีนั้นได้รับ debuff Soul Judgment เป็นเวลา 2 turn ซึ่ง debuff ชนิดนี้นะครับ ไม่สามารถถูกชำระล้างได้ นอกจากนี้จะลดค่า ER และ Critical Rate ของเป้าหมายลง 50% จากนั้นเมื่อติด debuff สำเร็จจะเพิ่ม Infernal Flame 1 stack เป็นเวลา 2 turn ซึ่ง Infernal Flame สามารถสะสมได้สูงสุดที่ 5 stack โดย Infernal Flame เป็นสถานะหรือ debuff ที่ไม่สามารถถูกชำระล้างออกไปได้ โดยมันจะสร้างความเสียหายจากค่า stack ที่สะสมทุกๆ 1 stack คือ 20% จากพลังโจมตีของผู้ที่โจมตี และอีกหนึ่งความสามารถของสกิล ulti นี้ คือเมื่อใช้งานเป้าหมายที่ถูกโจมตี จะไม่สามารถใช้พลังของ Shield Wall Sharing และ Support ได้ครับ ซึ่งหลังอัพเลเวลของสกิลนะครับ ความสามารถจะเป็นดังต่อไปนี้ เลเวลที่ 2 สกิล ulti นี้จะทำให้ค่าพลังป้องกันของเป้าหมายลดลง 50% เลเวลที่ 3 ความเสียหายที่สร้างขึ้นจะเพิ่มเป็น 220% เลเวลที่ 4 ความเสียหายที่สร้างขึ้นจะเพิ่มเป็น 240% เลเวลที่ 5 ลด cooldown สกิลลง 1 turn นอกจากนี้หากเราอยากให้โมมอนเก่งขึ้น ก็สามารถปลดดาวที่ 5 โดยจะทำให้แต่ละการ trigger ของ Infernal Flame โมมอนจะใช้ Phantom Flash เพื่อตามไปโจมตีอีกหนึ่งครั้งครับ ต่อไปเรามาที่ Arc Light หรืออาวุธประจำตัวของโมมอนที่มีชื่อว่า One vs Thousand ที่มีความสามารถอยู่ 2 อย่าง อย่างแรก ความเสียหายจาก Infernal Flame จะทำให้ค่าพลังป้องกันของเป้าหมายลดลง 25% และเมื่อ debuff ถูก trigger จะกระตุ้นให้เกิด debuff DoT ที่จะสุ่ม debuff ช็อค เลือดออก หรือเผาไหม้ให้แก่เป้าหมายครับ ความสามารถอย่างที่ 2 การโจมตีที่ติด critical แต่ละครั้ง จะทำให้สกิลที่ใช้งานอยู่นั้น สร้าง damage เพิ่มเติม 12.5% ของพลังโจมตี สุดท้ายผมจะแนะนำ relic ที่น่าใช้ น่าใส่ให้กับโมมอนกันนะครับ เซตที่ 1 Termination ที่จะบวกค่า Critical Rate 15% และเมื่อโจมตีจะไม่สนค่าพลังป้องกันของเป้าหมาย 30% เซตที่ 2 Word Mare ที่จะบวกค่า Critical Rate 15% และจะมีโอกาส 40% ที่จะลด cooldown สกิลลง 1 turn หลังจากใช้งานสกิลครับ และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ของข้อมูลสกิลตัวละครโมมอนคลาส Ranger กันนะครับ ซึ่งหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของช่องเรา และติดตามซีรีส์เกมแบบนี้อยู่ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ก็ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ